นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธบูชามหาเตชะวันโตธัมมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโภคาวโหติโลกนาถังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าขอกราบสักการะวันทาหลวงพ่อพระพุทธเมตตาอันศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานณพระอุโบสถวัดบัวขวัญนี้ ในปีใหม่เป็นปีมหามงคลปีนักราชปีมะโรง ขอบารมีของหลวงพ่อพระพุทธเมตตาเทพยดาผู้คุ้มครองพิทักษ์รักษา วัดบัวขวัญตลอดจน เทพเทวาผู้รักษา พระอาจารย์พระโสพลสุตารังการหลวงพ่อเจ้าวาด ผู้มีโบสถ์อันงดงามอยู่กลางกรุงรัตนโกสินทร์เป็นมหามงคลที่ประชาชนทั้งสิ้นจะได้ร่วมบุญครั้งยิ่งใหญ่ ร่วมสร้างพระโบสถ์ได้สำเร็จสมดังใจเป็น พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชากษัตริยบูชาเทวตาบูชา เพื่อเป็นมหาบุญมหากุศลมหามงคลร่วมบุญร่วมสร้างพระโบสถเป็นประวัติศาสตร์บุญในชีวิตครั้งหนึ่ง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ขอบารมีบุญที่ข้าพเจ้า และสาธุชนตลอดจนท่านที่เกิดในสิบสองราศีได้มีโอกาสได้มาไหว้พระทำบุญตั้งแต่ต้นปี จงเป็นมหาบุญบารมีที่เปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิตจากร้ายกลายดีตั้งตัวตั้งตนเป็นมงคล ต่อดวงชะตาพ้นทุกโศกโพยภัยมีแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน จะนำสาธุชนสร้างองค์จตุโลกบาลทั้งสี่เป็นเทวดาผู้คุ้มครองรักษาโลกมนุษย์ ในชั้นจาตุมมหาราชิกา มีองค์ท้าวเวสสุวรรณเจ้าแห่งทรัพย์ องค์ท้าวทัตรสเจ้าแห่งดนตรีศิลปะและการแสดง องค์ท่านท้าววิรุฬหกเจ้าแห่งกุมภการยักษ์ผู้มีอำนาจบารมีและท่านวิรูปักโขเป็นเจ้าแห่งพญานาคราช เจ้าแห่งสมบัติในบาดาลพิภพ ขอองค์ทวยเทพเทวาองค์พระพุทธธรรมพระสงฆ์องค์เทวดาผู้รักษาณวัดบัวขวัญจงบันดาลดล ให้สาธุชนทั่วสากลจักรวาลมาที่วัดบัวขวัญตั้งแต่ต้นปีเขียนแผ่นทองสร้างองค์จตุโลกบาลทั้งสี่ร่วมสร้างพระอุโบสถวัดบัวขวัญเป็นมหามงคลกันทั่วหน้าตั้งแต่บัดนี้ขอคำอธิษฐานนี้ อันประกอบด้วยจิตศรัทธาจงสมดังเจตจำนงปรารถนาให้พระอุโบสถอันงดงามมีปูนปั้นที่มีเทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพระอุโบสถจตุรมุขกลางเมืองอันศักดิ์สิทธิ์ที่งดงาม เป็นพระอุโบสถที่เฉลิมพระเกียรติองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชแปดสิบสี่พระพรรษา เป็นมหามงคลแห่งศรัทธาขอให้เกิดเป็นเกิดสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตั้งแต่บัดนี้ตามสัจจะอธิษฐานนี้ด้วยทุกประการเทอญ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจังพระตุสัพพทา ขอให้ทุกท่านนะครับโดยเฉพาะชาวราศีกุมหรือท่านที่เกิดในราศีต่างๆ ที่มีโชคมีชัยชาวราศีมังกรกรกฎที่ชีวิตจะตั้งตัวได้ ชาวราศีมีนราศีกัน ราศีเมษราศีตุลที่จะพ้นทุกโศกโพยภัย ให้หาโอกาสมากราบไหว้สักการะ ทำบุญโดยเฉพาะทำบุญสวดมนต์ข้ามปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ คืนสามสิบเอ็ดธันวาคมถึงหนึ่งมกราคมณวัดบัวขวัญผมจะอยู่ที่นี่ จะมีพิธีนพเคราะห์ อัญเชิญเทวดานพเคราะห์ทั้งเก้าพระองค์เพื่อ ประทานพรให้กับท่านทั้งหลาย และตั้งแต่ต้นปี เปิดโอกาสให้ประชาชนเขียนแผ่นทอง เพื่อล้อมหล่อสร้างองค์จตุโลกบาลทั้งสี่ และท่านควรจะมีมงคลวัตถุ ได้สักการะบูชาคือท่านวิรูปักโขไว้ติดตัวประจำตนประจำตระกูลจะได้ร่ำรวยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ร่วมบุญร่วมสร้างพระโบสถไหว้เทพพระราหูทรงครุฑที่ผมได้สร้างสี่ทิศและองค์ใหญ่ของสถาบันพยากรศาสตร์ที่จะไว้ที่หอประวัติศาสตร์โหรอุทยานเทพมาประดิษฐานชั่วคราวณวัดบัวขวัญจนกว่าพระโบสถจะสร้างเสร็จมาไหว้เทพราหูเทพผู้เปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายดี มาบูชาเหรียญเทพราหูทรงครุฑเพื่อนำบุญนำเงินทำบุญสร้างพระโบสถ และได้ร่วมจารึกแผ่นทองสร้างจตุโลกบาลเทวดาคุ้มครองรักษาโลกในสี่ทิศเพื่อประดิษฐานสี่ทิศณพระโบสถณวัดบัวขวัญนี้อย่าลืมนะครับนี่คือมหามงคลที่ยิ่งใหญ่ถ้าท่านสร้างพระโบสถนี้สำเร็จร่วมกับหลวงพ่อเจ้าวาดพระโสพลสุตารังการเจ้าวาดวัดบัวขวัญพระรามหลวงจะเป็นบุญติดตัวตนไปทุกชาติภพไม่ใช่บุญไหว้พระแต่เป็นบุญสร้างวัดสร้างโบสถ์และบุญสร้างเทพจะมีทั้งพระและเทพรักษาชีวิตไปทุกชาติภพจะเกิดอัศจรรย์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปฟันธงครับ